เกษตรอำเภอนิคมพัฒนาครับได้มอบพันธุ์กล้าไม้ปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรตามโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก นายธีระกิจเจริญเกษตรอำเภอนิคมพัฒนาและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดระยองได้มอบหน่อกล้วยมะพร้าวมะนาวมะละกอแล้วก็พันธุ์กล้าไม้นะครับซึ่งก็เป็นพันธุ์กล้าไม้ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวระยะสั้นให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ตำบลพนัสนิคมอำเภอนิคมพัฒนาซึ่งก็เป็นการมอบปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรตามโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก
ค่ะ
Zoning by AgriMap ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตพืชผลที่ไม่เหมาะสมเป็นการผลิตที่เหมาะสมสอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ตามแผนที่เกษตรก็ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้และก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่เกษตรได้สนับสนุนและก็ส่งเสริมการดำเนินงานแก่เกษตรกรในพื้นที่ทั้งเรื่องการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆการสนับสนุนปัจจัยการผลิตบางส่วนสำหรับการปรับเปลี่ยนการผลิตด้วยนะครับนี่